อันรถนั่นเขามาเอาอย่างนั่น
มาเอานม
มาต่อค่ะ
บ่
มาต่อคลิปค่ะ
เขาเอาปูนมาส่ง
เอาปูนมาส่ง
เออ ปูน
บ้านเขาก็สิจัดระเบียบงามหมดทุกบ้านค่ะ บ่มีสกปรกค่ะ เบิ่งงัวดูล่ะ
งัวน้อย
หน้านี่ไงงัวออกลูกบ่
เออ มันก็มีบ้าง ปี
เอ้ย นั้น เก็บได้น้องงัวเนี่ยแม่
ปีนั้นเขาเจ้าน้องงัวมาพาด น้องบ่กล้าเอา
โอ้ย คือบ่บอก
นี่เห็นบ่นี่
เออ
นี่
นี่ค่ะ
นี่ถังไว้ใส่ขี้
ถังใส่ขี้หมา
นี่ถุงไว้ใส่ขี้
นี่ถุงไว้ใส่ขี้หมา นี่เขาก็สิเขียนป้ายไว้ว่าอีหยังนี่
เขาก็บอกว่าขอบคุณที่ทำให้สะอาด
เออ เห็นปะ
ทุ่งหญ้าสะอาด
ถ้าแม่นเห็น อันผู้ใดเห็นขี้หมาจังซี่ เขาเห็นผู้ใดย่างจังซี่ เขาก็สิบอกกันค่ะ ว่ารักษาความสะอาด แต่ก็มีบางคนที่มักง่ายอยู่
มีเยอะ
เออ ก็มีอยู่ หลายคนอยู่ บ้านก็มีแต่หลังงามๆค่ะ เฮ็ดจังใดนั่น อีหยังเขาประกาศอีหยัง ยาโอระนายนั่นนะ
เออ อันนี้เขาเจ้าสิ
สิเฮ็ดใหม่ติ
เขาเจ้าสิบ่แม่นเลือกตั้ง เพิ่นมาหยัง ลงเสียงในรัฐ
เรียกเสียงอีหยังอีก
เออ
ลงประชามติ
ราชบัญญัติใหม่
เป็นราชบัญญัติใหม่อ๋อฮะ
เออ เขาเจ้าสิเฮ็ดพระราชบัญญัติใหม่ เขาเจ้าก็เลยถามประชาชนว่าสิเอาหรือบ่เอา
ถ้า อ๋อ ก็ให้ซักยาหรือนายน่ะเหรอ
เออ เออ
อ่าฮะ ขี้งัวขี้ม้า อยู่นี่สารเคมีบ่ค่อยมีค่ะ แต่ว่าป้าวรรณชอบกินมีสารเคมี มันแซ่บ
บ้านหน้าหลังนี่เขาเจ้าบ่ใส่สารเคมี เขาเจ้าสิเป็นไบโอ
เออฮะ
หลังนี้เขาเจ้าเป็นไบโอ เขาเจ้าสิบ่ฉีดเลย
เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่งคอกงัวคอกควายเพิ่น
อันนี้คอกม้าค่ะ
อ๋อ อันนี้คอกม้า <laughs> สิเว้าผิด อันนี้คอกม้าค่ะ เบิ่งสะอาดสะอาดค่ะ นี่คอกม้าเขาเจ้า อันนั้นงัวอันบ่
เขาเจ้าบ้านนี้บ่มีงัว บ้านนี้มีแต่ม้ากับ
บ้านนี้เลี้ยงม้าอย่างเดียว
ทางนี้แกะ
อ๋อ ทางนี้เป็นเลี้ยงเป็นแกะ อือฮึ ทางนี้เป็นคอกม้า เขาก็สิมีสติกเกอร์มีหยังติดของเขาล่ะค่ะ เป็นเฮ็ด เขาเฮ็ดอีหยังเขาก็ชัดเจนนะคะ ชัดเจน
เป็นใบรับรอง เขาเจ้าไป
คือชัดเจนนะอยู่นี่ โอ้ เราสิมีปาร์ตี้บ่คุณ
เอ้า เขาเจ้ามีไว้คนเซาเด้อล่ะบ่าววัน
เนี่ย ป้าก็ว่ามันอีหยัง มันอีหยัง ผู้ใดมาเฮ็ดบ้าน
บ่ เขาเจ้าสิเฮ็ดแต่เฉพาะฤดูร้อน อ๋อ เขาเจ้าสิเฮ็ดเห็นบ่ คือจังอัน
เซาปาร์ตี้น่ะนะ
คือจังอันเต็นท์นี่ คือจังเต็นท์อยู่หม่องโกไลนี่
อือฮะ
แล้วเขาเจ้าก็สิให้คนเซานอน มันก็เฮ็ด
อ่าฮะ
อือฮึ
นั่นแหละค่ะ หาของฟรียากอยู่ค่ะ
ของฟรีไม่มีในโลกค่ะ
อือฮึ ของฟรีบ่มีดอกอยู่ในสวิตนี่ คิดว่า มีแต่เมืองไทยพุ้นล่ะ อันนี้ก็ร้านขายหยังก็
มันก็เป็น
ไบโอ
มันเป็นของไบโอ อันนี้มันบ่ขายแล้ว มันเป็นของเด็กน้อยเล่นนี่อยู่นี่
อ๋อ
พูดทางพุ่น
หน้าผลไม้เด้อ ผลไม้สิหลาย เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีบักอึออกมา
พร้อมแล้วนี่พร้อมเปรียบปลูก
โอ้ยฮ้อน
ฮ้อนคือกันค่ะ
บ้านมันอากาศดีฮ้อนคือเก่าค่ะ
เขาป่าเฮาบัดนี้
เบิ่ง สวนครัว อ๋อ เขาเจ้าขายมันฝรั่ง
แครอทค่ะ
แครอทเหรอ
จ้ะ
น้อยค่ะ Kartoffeln อีหยังนี่ Selber อีกเหรอ
เออ Selber Bedienung
Selber Bedienung
เอาเงิน
Selber Bedienung คือจ่ายเงินเองอะนะ เบิ่ง ข่อยสิพาไปเบิ่งกระป๋องเงินเขา เพิ่นสิมีตาชั่ง เพิ่นสิมีเงิน ไอ้กุญแจล็อกไว้ จ่ายเงินเองค่ะ ราคาเท่าใดเท่าใดเขาสิติดไว้ค่ะ นี่ค่ะ เขาสิติดไว้ บ้านชาวนา
มาเข้ามา มันบ่ย่าง
เอา ตาป้าเนี่ย เออ
มันบ่มา ดึงแม่กลับ
เออ ย่านป้าวันหาย
เข้าไปนำกัน
ค่ะ ไปต่อค่ะ บัดนี้เข้าป่าสิบ่ฮ้อนแล้วค่ะบัดนี้ โอ้ย ฮ้อน ขนาดว่า 22 องศายังมาฮ้อนแท้ เบิ่งบ้านเขา ฟาร์มงัวเขา ฟาร์มนี่เขา หม่องจอดรถเขา บ่ฮกรุงรังค่ะ ใส
เอาสังคมเฮีย เฮียเปรียบกูเขา เขาเปรียบกูเขา ยายชายบ่ใหญ่เด้อ เราสิว่าเด้
ใส่อยู่ใส่
ตอนนี้บ่ใหญ่นี่
บ่ถ่ายเอาเล่าดอก มีงัวน้อยค่ะ ไปต่อค่ะบัดนี้ ในป่า
โอ้ สบายเลยบาดนี้
โอ้ย เย็น งามบ่ค่ะ งามบ่ ป่า เป็นตามีเห็ดหาย ฝนตกชุบๆ เนาะ อากาศเย็นลงจักหน่อยนี่ เห็ดสิหลาย
บ่ค่อยออก ฝนลำจอก
หมู่ไปเก็บเห็นมันโพสต์ลงมันว่า ปีนี้เห็ดดอกบ่งาม ไปเก็บมาวันอาทิตย์ มันไปเก็บอยู่ภูเขานะ
ดอกงามค่ะ โอ้ สบาย
เบิ่งป่าค่ะ ต้นไม้แต่ละต้นเพิ่นจะเอาแป้งทาดีคือหยัง
เบา
เอานี่ขอนนี่เบิ่งดูนี่
มันล่ม
เจ๊
มันล่มนั่นเด้ มันล่มนั่น นั่น
อือฮึ
มันล่ม อ๋อ เขาเจ้าก็ตัดมากองไว้ อันนี้นะหมูเด้
เบิ่งป่า ร่มเย็น อันนี้เป็นป่าของพ่อตู้น่ะแม่นบ่นี่ป่านี่
บ่สิแม่นป่าของบ้านชาวนาหลัง
คิดว่า ของหลังใหญ่ ของหลังคอกม้าใหญ่ๆ น่ะ
บ่แม่น ข้างหลังของงัวนี่ อ๋อ หลังนี่ตรงข้ามหั่น
อือฮะ
ตรงนี้มันจะเป็นของบ้านชาวนาที่ตรงข้ามที่บ้าน
อ๋อ หลังนี้ ตรงข้ามน่ะ
อ่าฮะ
อ๋อฮะ ให้เบิ่งค่ะ มันบ่เห็นนะ มันอยู่ข้างนอกสะท้อนแสงละ ขนาดถนนในป่านะนี่ก็ดีกว่าถนนอัน ดีกว่าถนนเส้นดำอันผ่านบ้านโนนสูงอยู่ได้นี่
ว่าไป
หลุมแล้วหลุมอีกอะนะเฮ็ดปีเดียวก็พังแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดไว้ขน
ขนฟืน
ผลิตภัณฑ์ที่เขาเจ้า
อันเขาเฮ็ดขนไอ้ ขนข้าวโพดขนข้าวขนหยังเขาเนี่ยรถเขามันมีแต่คันใหญ่ๆเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดไว้เฮ็ดจังซี่ล่ะ
นี่แหละค่ะ
ยามเขาเจ้าตัดไม้เขาเจ้า